สวัสดีค่ะ ดิฉัน Sumarlai COB คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมผู้หญิงถึงตกหลุมรักและหลงเสน่ห์ผู้ชายที่เอาใจเก่งและใส่ใจเธอเสมอ เพราะในโลกของความรัก ความสัมพันธ์ไม่ได้วัดกันที่รูปลักษณ์ภายนอกหรือฐานะเสมอไป แต่กลับกลายเป็นว่า ความใส่ใจกลับกลายเป็นสิ่งที่ตรึงใจผู้หญิงได้ลึกซึ้งและยาวนาน ผู้หญิงหลายคนมักพูดว่าพวกเธอตกหลุมรักผู้ชายที่ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ มากกว่าผู้ชายที่แค่หล่อแต่เย็นชา แล้วทำไมกันล่ะ ผู้ชายที่เอาใจเก่งและดูแลความรู้สึกเธอเสมอ จึงมีเสน่ห์จับใจจนยากเกินที่จะต้านทาน และในบทความนี้เรามีเหตุผล 5 ข้อสำคัญสำคัญที่ผู้ชายควรต้องรู้เพื่อเสริมเสน่ห์ให้คุณเป็นที่รักของคนที่คุณรักค่ะ ข้อ 1 เพราะความใส่ใจคือการยืนยันว่าเธอคือคนสำคัญ ในความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้หญิงต้องการไม่ใช่แค่คำว่ารัก แต่คือการกระทำที่แสดงออกว่าเธอมีความหมายต่อเขาจริงๆ การใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เช่น การจำได้ว่าเธอชอบดื่มกาแฟแบบไหน หรือส่งข้อความให้กำลังใจในวันที่เธอเครียดจากงาน กลายเป็นการตอกย้ำว่าเขาไม่เคยมองข้ามเธอเลย และนั่นคือความอบอุ่นที่จับใจอย่างแท้จริง ฉันเคยฟังผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อฝน เล่าว่าวันหนึ่งเธอเครียดกับงานมาก เธอมีแฟนชื่อต้น ต้นไม่ได้บอกให้เธอเข้มแข็ง ไม่ได้สอนว่าเธอควรทำอะไร แต่เขาแค่นั่งฟัง ฟังแบบตั้งใจ แล้วก็ส่งข้อความสั้นๆ มาบอกเธอว่า วันนี้เหนื่อยใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า พี่ซื้อกาแฟไปให้ฝนนะ กาแฟที่ฝนชอบน่ะ พรุ่งนี้มันจะดีกว่าวันนี้เสมอ ตอนแรกฝนก็คิดว่าเขาคงพูดเล่น แต่เช้าวันต่อมา ต้นมาพร้อมกับกาแฟลาเต้เย็น ไม่หวานมาก ที่เธอเคยพูดแค่ครั้งเดียว ตอนเจอกันวันแรก พร้อมด้วยขนมปังอบกรอบของโปรดของเธอ และมีอยู่วันหนึ่ง ฝนป่วย ต้นแวะมาหาหลังเลิกงานพร้อมกับน้ำเกลือแร่และยาพารา แล้วนั่งเฝ้าเธอทั้งๆที่ตัวเองก็เหนื่อยมาจากประชุมทั้งวัน เขาไม่พูดเยอะแค่ถามว่าอยากให้พี่อยู่ตรงนี้ไหม หรือฝนอยากพักคนเดียว มันเป็นเพียงแค่คำถามธรรมดาธรรมดา แต่กลับทำให้เธอรู้ว่าเขาใส่ใจความรู้สึกของเธอมากกว่าความต้องการของตัวเขาเอง ฝนยังเล่าอีกว่าเขาจำได้ว่าเธอไม่ชอบเสียงดังตอนเช้า เขาเลยตั้งนาฬิกาปลุกแบบสั่น ไม่ใช่แบบเสียงดัง เขารู้ว่าเธอไม่ชอบดอกไม้ แต่ชอบน้ำหอมกลิ่นลาเวนเดอร์ เขาเลยซื้อสเปรย์ฉีดหมอนให้เธอ เวลาเธอนอนไม่หลับ มันไม่ใช่แค่การกระทำ แต่ต้นทำให้ฝนรู้สึกว่าเธอมีความหมาย และฝนไม่ต้องพยายามเป็นใครอื่นเพื่อที่จะให้เขารัก ผู้ชายแบบต้นอาจไม่ได้เจอได้ง่ายๆ ทุกวัน แต่ผู้ชายที่ใส่ใจเข้าใจ และไม่เคยมองข้ามความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของคนที่เขารัก เขาคือคนที่มีเสน่ห์จนไม่ต้องพยายามเลยด้วยซ้ำ ข้อ 2 ความเอาใจเก่ง สะท้อนถึงความฉลาดทางอารมณ์ ผู้ชายที่รู้ว่าตอนไหนควรพูด ตอนไหนควรฟัง ตอนไหนควรโอบกอดเธอไว้เงียบๆ แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในจิตใจของผู้หญิง ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ใครก็ทำได้ง่ายๆ ความสามารถในการอ่านความรู้สึก และตอบสนองต่ออารมณ์ของเธออย่างอ่อนโยน คือคุณสมบัติของคนที่มี EQ สูง และผู้หญิงมักตกหลุมรักคนที่เข้าใจเธอโดยไม่ต้องพูดอะไรมากมาย EQ คืออะไร EQ คือความฉลาดทางอารมณ์ หมายถึงคนที่มีความสามารถในการเข้าใจและควบคุม และจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ดี รวมถึงเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นด้วย คนที่มี EQ สูง มักมีลักษณะโดดเด่นแบบนี้นะคะ เข้าใจและรู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ไม่หงุดหงิดง่าย ไม่ระเบิดอารมณ์โดยไม่จำเป็น มีความเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น สามารถมองออกว่าอีกฝ่ายรู้สึกอย่างไร แม้ไม่ต้องพูดออกมา และเขายังเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เข้ากับคนได้ง่าย รู้จักวางตัว มีน้ำใจ และเคารพความรู้สึกของคนรอบข้างอีกด้วย มีการรับมือกับความเครียดและแรงกดดันได้เป็นอย่างดี ไม่ตื่นตระหนกง่ายๆ มีสติและใจเย็น แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก มีการสื่อสารที่ดี มีความเข้าใจในเวลาที่จะพูดหรือจะเงียบ เขาจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรให้กำลังใจ เมื่อไหร่ควรฟังเฉยๆ และเมื่อไหร่ควรพูดตรงๆอย่างนุ่มนวล เพราะแบบนี้แหละ ผู้ชายที่มี EQ สูง จึงมักจะดูอบอุ่นและเข้าอกเข้าใจ และเป็นที่พึ่งทางใจที่ดีสำหรับผู้หญิงหลายๆคน ข้อ 3 เขาทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและเป็นตัวของตัวเอง เมื่อผู้หญิงรู้ว่าเธอสามารถเป็นตัวของตัวเองได้โดยไม่ต้องเสแสร้งต่อหน้าผู้ชายคนหนึ่ง เธอจะรู้สึกอุ่นใจ และปลอดภัย ผู้ชายที่เอาใจเก่งมักจะสังเกตได้ว่าเธอไม่สบายใจเมื่อไหร่ และจะพยายามทำให้เธอกลับมายิ้มได้อีกครั้ง นั่นไม่ใช่แค่ความน่ารัก แต่คือการเป็นพื้นที่ปลอดภัยทางใจให้กับเธอ ข้อ 4 ความโรแมนติกที่ไม่จำเป็นต้องเวอร์วังอลังการ การเอาใจใส่ไม่จำเป็นต้องแสดงออกผ่านของขวัญราคาแพง หรือคำพูดใหญ่โต บางครั้ง แค่การพันผ้าห่มให้เธอในวันที่อากาศหนาวเย็น หรือการส่งข้อความบอกฝันดีทุกคืน ก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจของผู้หญิงอ่อนและละลายลงได้ ผู้หญิงหลายคนตกหลุมรักผู้ชายจากความธรรมดาธรรมดาที่พิเศษแบบนี้เลยค่ะ และข้อ 5 เขาทำให้เธอรู้สึกถูกรักในแบบที่เป็น สุดท้ายแล้ว ผู้หญิงทุกคนต่างต้องการความรักที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ความใส่ใจจากผู้ชายที่มองเห็นทั้งข้อดีและข้อเสียของเธอ แต่ยังคงเลือกที่จะรักอย่างสม่ำเสมอ คือสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกว่า ฉันดีพอแล้วสำหรับใครสักคน และนั่นคือเสน่ห์ที่ไม่มีอะไรมาเทียบได้ สรุปก็คือ ความเอาใจใส่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่มันคือภาษารักที่ไม่ต้องใช้คำพูด ผู้หญิงไม่ได้ต้องการเจ้าชายในนิยาย แต่อยากได้ใครสักคนที่มองเห็นเธอในทุกรายละเอียดของชีวิต และพร้อมที่จะอยู่ข้างเธอเสมอ แม้ในวันที่เธอไม่สมบูรณ์แบบที่สุด และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผู้ชายที่เอาใจเก่งถึงเป็นที่รักในหัวใจของผู้หญิงเสมอมา และถ้าหากบทความนี้ช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจและมีกำลังใจในการพัฒนาตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อส่งต่อพลังบวกให้กับคนรอบตัวคุณ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับบทความดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีแรงบันดาลใจต่อไป เพราะคุณมีคุณค่า และคุณจะผ่านมันไปได้เสมอ สำหรับวันนี้ ดิฉัน Sumarlai COB สวัสดีค่ะ